ลุกขึ้นเลยดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปเลย
ใจเย็นๆสิจะลุกขึ้นไปไหน
ทำไมเหรอ
ใช้วิธีของข้ามันไวกว่า มานี่
ท่านจะทำอะไรล่ะ
มาใกล้ๆข้าเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไป แต่เจ้าก็จะแปลกใจมา
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ได้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งลุงไพรนะ วันนี้เนี่ยผมก็ยังอยู่ในป่านะครับ และยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิม คือวันนี้เนี่ย ใจจริงแล้วเนี่ยผมจะเดินทางไปหากุมารนะ แต่เหมือนว่าจะไม่อยู่ ผมก็เลยเดินทางกลับมาแถวนี้ เออแถวนี้เนี่ยผมอาจจะหาพวกหมอผีด้วยนะ ที่เขาเนี่ยได้ลงมือกระทำใส่คนที่เมื่อวาน ให้มีลักษณะที่แปลกจากคนปกตินะ และเท่าที่เห็นเนี่ยเขาเนี่ยเกิดอาการหลอน หรือว่าเห็นภาพ หลอกตาเอานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เดินทางไปหลายที่หลายแห่ง ยังไม่ได้เจอนะ ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็จะลงมืออะไรสักอย่างผมไม่ปล่อยไว้แน่ เอาละ เดี๋ยวผมจะออกเดินทางต่อแล้ว เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาช่วงสี่โมงนะ ผมคงจะเดินทางได้อีกไม่กี่ชั่วโมง ก่อนที่จะต้องหาที่พัก ในเวลาที่เหลือเนี่ยผมก็จะหาต่อไปนะ และฝากทุกคนที่เข้ามาเนี่ยฝากติดตามไลค์แล้วก็แชร์ให้กับผมกันด้วย เออ เดินมาแถวนี้เนี่ย ก็ได้เป็นชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังไม่พบวี่แววอะไรเลย มันก็เงียบนะแถวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเงียบมากเลย ดูเหมือนว่าจะหลงนิดหน่อยนะ ตามจริงเนี่ยต้องไปทางนู้น หินมันแตกนะ ไม่รู้ว่ายกได้หรือเปล่า ไม่ขยับเลย มันไม่ขยับเลยนะ เออวันนี้เนี่ย จะมีอาการง่วงๆหน่อยนะเพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยไม่ได้นอนเลย เสียงโหวกเวกอะไรไม่รู้นะ ในช่วงนอนเนี่ย หรือว่าช่วงกลางคืนเนี่ย อยู่ๆเนี่ยมีเสียงโหวกเวกมานะ ทำให้นอนไม่หลับเลย อันที่จริงเนี่ยก็โมโหนะ อยากจะไปดูให้เห็นกับตาว่า ใครเนี่ยมันมา ส่งเสียง แต่ก็เลือกที่จะไม่ไปนะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ง่วงมาก แรงเนี่ยก็ไม่ค่อยจะไหวแล้ว ก็เลยต้องฝืน ฟังเสียง ไปก่อนนะ ถึงแม้ว่าไม่อยากจะฟัง สักเท่าไหร่ ป่านี่มันเปียกนะเหมือนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฝน จะตกในแถบนี้ด้วย ยังมีน้ำค้างอยู่เลย เงียบมากเลยนะแถวนี้ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเหมือนมันเป็นธรรมชาตินะครับ จนตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะธรรมชาติเกินไปหรือเปล่า มันต้องมีบางอย่างแน่ เพียงแค่ผมเนี่ย ยังไม่เห็น หรือว่ายังไม่เจอ หรือว่ายังไม่ ไปถึง เพียงเท่านั้นนะ ผม ลางสังหรณ์ว่า ลางสังหรณ์ผมจะรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเดินกลับ หรือว่าจะเดินไปต่อ หรือว่าจะพักเนี่ย ผมจะได้เจอกับอะไรแน่ๆ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เออมันจะเกี่ยวได้เนาะ เสื้อโอ้ เสื้อนี่แม่งก็เกี่ยวอะไรกับต้นไม้เยอะแยะวะ ยุงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะในจุดนี้เนี่ย สงสัยมันเนี่ยจะ มาพร้อมกับฝนนะ เพราะปกติที่ผมมาเนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะไม่มียุงเลย นะครับ แต่มันน่าจะมาพร้อมกับฝน จึงทำให้ พวกมันเนี่ยเพิ่มจำนวนเป็นอย่างมาก ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระวังหน่อยนะ ต้องพกยากันยุงไว้ ติดตัวเสมอ เดี๋ยวจะไม่สบายนะ ผมเจอเกล็ดอะไรไม่รู้ เกล็ดนะ เหมือนกันหลอกคาบบางอย่าง ผมได้ยินเสียงตัดไม้ ไม่ใช่เสียงเครื่องตัดนะแต่ว่า เป็นเสียงมีด ที่ตัดเข้ากับไม้ จนกระทบกันนะ ไม่รู้ว่าตรงไหน เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องหาดูก่อน ยังจับทางไม่ได้นะ สงสัย สิ่งที่ผมคาดเนี่ยมันคงจะมาถึงแล้ว เพียงแค่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แล้วมันอยู่ตรงไหนนี่แหละประเด็น เออ เสียงอะไรเดินวะ ไม่ไกลเลยนะ แถวนี้นี่แหละ อ้าว ยังอยู่อีกเหรอ ไม่กลับไปบ้านเหรอ
เพิ่งจะออกมารับท่านนี่แหละ
โอ้ย แล้วหมอผีเนี่ยมันอยู่ที่ไหนเหรอผมเนี่ยไม่เจอเลย
มันอยู่ข้างบนโน่นท่านไกล
ผมว่าผมก็เดินไปแล้วนะทำไมผมไม่เจอล่ะ
มันต้องขึ้นมาอีกไกลกว่าจะถึง
ไม่ใช่ว่าท่านเนี่ยมาหลอกผมแล้วให้ผมเดินไปนะ
ไม่ใช่ วันนี้รู้ว่าท่านเนี่ยจะมาก็เลยออกมารับตรงนี้
ออกมารับ
ใช่แล้ว
มันเออ คนนี้เนี่ยรู้ได้ไงนะครับว่าผมเนี่ยจะออกมา ผมว่าต้องมีอะไรบางอย่าง ซ่อนเร้นเอาไว้ เพียงแค่ผมเนี่ยยังไม่รู้นะ
นั่นใช่มีดของท่านหรือเปล่า
เออ ใช่ครับ ขอไปดึงมีดก่อนนะ เอ้ยมีดหายไปตรงกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มีดผมมาอยู่ที่นี่ได้ที่นี่ได้ยังไงเหรอ
พอดีว่าเพิ่งฟื้นตัว ก็เลยกลับมาดีอาการเหมือนเดิม ตอนที่โดนหมอผีเล่นงานคือตอนที่ผมเนี่ย เผลอหลับ เลยไม่ทันได้ตั้งตัวที่จะรับมือกับมัน
ใช่มีดผมนะ ผมสัมผัสก็ รู้ถึง เอ่ออาคมที่ลงเอาไว้แล้ว ท่านทำได้ยังไงเหรอทำไมถึงมีดผมเนี่ย มาอยู่ที่นี่
ตอนนี้ท่านว่า รู้ เลยดึงเอามีดของท่านเนี่ยให้ลอยมาฝั่งนี้
แต่ผมไม่เจอเลยนะว่าท่านไปดึงตอนไหน
ท่านก็คงจะรู้นะ ว่าทำยังไงถึงมีดมาหาข้าได้
ท่านดึงผ่านมิติเหรอ
ใช่แล้ว ตอนที่ท่านเดินเนี่ย ข้าก็แอบหยิบมีดของท่าน แล้วก็มาปักไว้ตรงนี้ เพื่อมารอว่าท่านเนี่ยจะมาฝั่งนี้
ไม่น่าเชื่อนะ เขาเนี่ยมี การดึงดูดไปยังอีกมิติได้ หรือว่าเคลื่อนย้ายพริบตาแบบนี้นะ
แล้วท่านจะไปไหนต่อ
ผม จะ ตามหาหมอผีที่ท่านเล่ามา แต่ผมเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ผมเนี่ยรู้ที่อยู่ของมัน แต่มันอยู่ไกล ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะสะดวกไปไหม
ไปแล้วจะเจอจริงเหรอ
เจอแน่แต่ต้องใช้เวลา
แล้วเรื่องที่ท่านเล่าเนี่ยมันจะจริงเหรอครับ
จริงแน่นอน ถ้าท่านพร้อมเมื่อไหร่ ให้ท่านเนี่ยกลับไปคิดก่อน ไว้ถึงวันนั้น ข้าจะพาไปหามัน
แล้ว ไม่เป็นห่วงลูก หรือว่าครอบครัวของท่านเลยเหรอ
พวกเขาไม่เป็นไรแล้ว เพิ่งไปเจอเมื่อเมื่อคืน พวกมันเนี่ยไปแอบอยู่ตามถ้ำ ข้าก็เพิ่งจะ พาพวกมันกลับบ้าน ตรงโน่นมันมีสายสิญจน์ด้วยท่านเอ้ย
ตรงไหนเหรอท่านชี้ให้ผมหน่อยได้ไหม
ต้นไม้ข้างหลังข้านี่แหละ มันมีไม้ไม้ เหมือนจะมีสายสิญจน์เนี่ยพันเอาไว้แถวๆนั้น
นี่มันต้นไทรไม่ใช่เหรอท่าน
ก็ใช่นะสิ ไม่รู้ว่าสายสิญจน์อันนั้น ท่านจะรู้ประวัติมันหรือไม่
เป็นสีอะไรล่ะครับ
สีขาว เหมือนมันจะผ่านมานานแล้ว
อยู่ในตัวต้นไม้เลยเหรอ
ไม่ได้อยู่ในตัวหรอก แต่มันพันไว้ กับกิ่งไม้ที่ปักไว้ข้างต้นไม้ใหญ่ๆ ถ้าท่านเดินไปท่านก็จะเห็น
ผมขอไม่ไปแตะต้องดีกว่านะ เดี๋ยวจะมี อาคมอะไรเนี่ย ต้องสะกดไว้อยู่อีก ไว้เก็บไว้แบบนั้นนั่นแหละครับ
เหมือนกับต้นไม้นี้ มันจะมีอะไรพันจนมีร่องรอย ท่านลองมองสิ
เออใช่ครับผมเนี่ยเห็นตั้งแต่คราวก่อนนู่นแล้ว
คาดมันจะมีงูใหญ่ มาพันอยู่แถวๆนี้ จนเป็นร่องรอย ร่องรอยเนี่ยก็ใหญ่มากเลยนะ
มันจะจริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เออ แล้ว ไม่กลัวหมอผีเนี่ยมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งเหรอครับ
ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้ว เพราะว่าพร้อมรับมือเสมอ แต่ที่โดนไม่รอบนั้น คือระหว่างที่ตอนรับ จึงไม่ได้ตั้งตัวที่จะรับมือ
เออแถวนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยก็น่าอยู่จริงๆ อันนี้เนี่ยก่อนที่ท่านเนี่ยจะมาเจอผมเนี่ย ท่านได้พบกับใครบ้างหรือเปล่าครับ ได้พบไหมครับ
ก็ยังเลยหรอก แกแค่สงสัยเฉยๆที่ต้นไม้ข้างหลังคานี่แหละท่าน
เดี๋ยวผมมานะแป๊บหนึ่ง ผมเนี่ยว่า เขาคนนี้เนี่ยน่าจะไม่ธรรมดา น่าจะมีอะไรแน่ๆตามที่ผมเนี่ย ได้ รู้สึกนะ ความรู้สึกผมเนี่ยไม่พลาดแน่นอน ผมว่าเขาเนี่ยต้อง วิเศษหรือว่ามีอะไรบางอย่าง ที่ผมไม่รู้ เอางี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เขาเนี่ยพาผม เดินทางไปหากับหมอผีนะครับ หวังว่าเขาเนี่ย จะนำทางผมไปได้นะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริง เอางี้ท่านผมคิดได้แล้วว่าจะทำยังไงต่อจากนี้ ท่านช่วยพาผมไปหาหมอผีหน่อยได้ไหม
เจ้าจะไปเหรอ
ใช่
ได้
เอาล่ะท่านลุกขึ้นเลยดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปเลย
ใจเย็นๆสิจะลุกขึ้นไปไหน
ทำไมเหรอ
ใช้วิธีของข้ามันไวกว่า มานี่
ท่านจะทำอะไรล่ะ
มาใกล้ๆข้าเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไป แต่เจ้าก็จะแปลกใจมา